สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Tikkok นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมมาใหม่นะ เชิญเพื่อนเพื่อรับตังค์นะครับ อันนี้สูงสุดถึง 5,000 บาทนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของตัวนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 500 ล้านครั้งนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับอ่ะตัวนี้ก็เปิดมา 5 ปีกว่าแล้วนะครับ อ่ะโอเค ก็เข้าไปดูในส่วนของ Tikkok เลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะโหลดมากันเป็นที่ร้อยหมดละ อ่ะก็คลิกมาในส่วนของโปรไฟล์นะครับมาคลิกมาปุ๊บ อ่ะแล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับในส่วนของใครที่ยังไม่มีก็ให้ไปอัปเดตนะครับ แล้วก็อ่ะเข้ามาตัวนี้นะครับเนี่ย อ่ะมันจะมีตัวเหรียญนะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับแต่ก่อนนะถ้าเราดูวิดีโอปุ๊บเนี่ยมันจะได้รับเหรียญสะสมแล้วก็ถอนได้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็คนนั้นต้องสมัครใหม่นะครับ สมาชิกใหม่นะ ก็ตามนี้ สมมติผมจะใส่โค้ดเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ ก็คือมันต้องเป็นสมาชิกใหม่ถึงจะใส่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดของเรานะครับตรงนี้ ในส่วนของการรับคะแนนนะครับ คือคนที่สมัครต่อเราเนี่ยเขาต้อง ดู Tikkok ประมาณ 30 นาทีทุกวันนะครับ เป็นเวลา 10 วันเนี่ยเราจะได้คะแนนรวมๆเนี่ยก็ คิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ 500 บาท แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะขึ้นเป็น 400 นะ แต่ของผมมาขึ้น 500 นะครับโอเคก็คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีรายละเอียดนะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ เล่น 1 วันนะครับ ได้ 100,000 คะแนน 100,000 คะแนนเนี่ยก็ เป็นเงิน 10 บาทนะประมาณนี้ 10 บาทนะครับ ในส่วนของให้เพื่อนอ่าน 3 วันจะได้100นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือ อันนี้เพื่อนก็คือต้อง เมื่อเพื่อน โหลดมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูวิดีโอ นานกว่า 30 นาทีทุกวันนะครับในช่วง 10 วันนับจากนี้อะไรประมาณนี้เราถึงจะได้คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ quest ออกมานะ ในส่วนของการถอนนะครับ ก็คลิกมาตัวนี้นะครับ รูปเหรียญ ถอนขั้นต่ำนะครับ 5 บาท 15 บาท 50 บาท แล้วก็ 500 นะ ก็ถอนเข้าได้ 5 บาทมาถอนได้ครั้งเดียวนะครับ ในส่วนของ 15 บาทเนี่ยก็ จะถอนซ้ำได้นะครับ มันก็มี ถอนเข้า True Money Wallet พร้อมเพย์แล้วก็โอนเข้าธนาคารนะครับ ก็มีประมาณนี้ ก็เป็นถือว่า กลับมาใหม่นะ แต่เหมือนมันภารกิจยากกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นช่วง น่าจะ 2 ปีก่อนหรือว่าปีก่อนนะปีที่แล้วที่เชิญเพื่อนมาก็ได้คะแนนหรือว่าเราไม่ต้องเชิญ แต่ว่าเราดูวิดีโอเนี่ยมันจะมีเหรียญนับให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่นับให้ละ ก็ค่อนข้างเสียดายอยู่ ก็ประมาณนี้ แต่ก่อนเนี่ยเราไปดูปุ๊บมันก็จะมีเหรียญเพิ่มให้ตรงข้างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีให้ละ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับในส่วนของ Tikkok ใครที่มีเพื่อนที่ยังไม่สมัครเนี่ย ก็สามารถเอามาสมัครได้นะครับ มันจะได้รู้สึกว่าจะได้ด้วยกันทั้ง2คนนะ แต่ว่าคนที่สมัครต่อเราเนี่ยจะได้อยู่ 400 บาทประมาณนี้แหละ แต่ว่าเงื่อนไขเพิ่มเติมเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะ ทำยังไงถึงจะได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อน มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ